8เลย นี่โทรมาจากจังหวัดแพร่นะคะ
ครับแพร่
ครับ
จังหวัดค่ะจังหวัดแพร่ก็ไปกันเยอะค่ะ
ท่วมไหมครับ น้ำท่วมไหมครับแพร่
น้ำแพร่ไม่ท่วมค่ะปีนี้ไม่ท่วมปีที่แล้วท่วม2 ครั้ง3 ครั้งปีหนึ่ง
อ๋อ
ปีนี้ดีไม่ท่วมคงจะลงสุโขทัยแล้วก็ลงไปใต้
<laughs> สุโขทัย
อ๋
กันหมดแล้วเนาะ
ครับ
อ
ค่ะค่ะคุณพ่อเคยมาเมืองแพร่หรือเปล่า
โอ้ผมไปสร้างหอระฆังครับ วัดที่
ตรงไหนคะ
หอระฆังที่จังหวัดแพร่นะครับวัดอยู่ห่างจากสนามบินไปหน่อย
ค่ะอยู่วัดไหนวัดไหน
จำชื่อวัดไม่ได้นะครับหอระฆังอะครับอ่ะครับ
อ๋อเหรอคะ ดีแล้วคงได้กุศลเยอะคุณพ่อก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีดีละ
ครับ ครับเดี๋ยว
ก็ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปเนาะ
ครับขอบพระคุณครับครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ
ครับ
ครับ
ดีใจมากที่โทรติดหลายวันแล้วอุตส่าห์กดตั้งนานไม่โทรไม่ติด
โอ้ขอโทษด้วยครับ
ดีใจนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอให้โชคดีและมีสุขภาพแข็งแรงจะได้เป็น
ครับ ครับ
หูเป็นตาของประเทศต่อไปค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะคุณพ่อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมไป ทำหอระฆังฮะ ไปยืมเครื่องบินเพื่อนไปเพราะว่าไม่มีเครื่องบินลง
ครับ
ก็เลยยืมเครื่องบินเพื่อนไป
ครับ
หาไปลงแล้วก็ไปทำหอระฆังเพราะจะไปเช้าเย็นกลับ
ครับเสริมสร้างบุญกุศลในทุกๆที่ที่สามารถทำได้
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นคุณสนธิพรรคประชาธิปัตย์เสื้อหลากสีเนี่ยมารวมกันได้ไหมในช่วงนี้ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันท่าน
ก็ร่วมกันอยู่แล้ว
ครับ
เราก็รวมเต็มที่แล้วผมที่ไม่มีวิพากษ์วิจารณ์
คือ ครับ
รวมอย่างเดียวไปด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับหลากสีก็หมอตุล
ครับ
ก็แหม
คุยกันอยู่
น้องเลิฟ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> น้องเลิฟเพราะคุณแม่หมอตุลเขาเคยทำงานกับผม
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
เป็นไงครับ หลายสายแล้วนะเขาก็ชมพลเรือเอกบรรณวิทย์ผมว่าแจ่มใสดี
เชิญเลยท่าน
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับ
อาจจะได้เลิกก็แจ่มใสไม่เบาก็ไม่แพ้กันหรอกแสดงว่าดื่มน้ำสมุนไพรกันน่าดูเลยเนี่ย
ขอบคุณ
โอ
<laughs> ครับ
้ Happy people fresh <laughs>
หมดไป2 ขวดแล้ว <laughs> ครับ
นี่นะครับ
ครับ
ไอ้คนไทยชุดนี้นะ มันไม่อายชั่วไม่กลัวบาป จิตหยาบช้าใจลามก องค์กรต่างๆตั้งแต่ไอ้คนชี้ผิดชี้ถูก หรือไอ้ตัวสั่งเรื่องผิดหรือไม่ หรือไอ้ต้นทางของเรื่องตำหวยตำขวดเนี่ย มันโกงกันเป็นล่ำเป็นสันตั้งแต่เด็กอนุบาล
ครับ
ทั้งพานโรงทั้งครูทั้งอาชามยันอธิการบดี
ครับ
มันไม่น่านับถืออะไรต่อไปอีกแล้ว ไอ้ตัวดีตัวเลวของคนชาติไทยเนี่ยโกหกกันสะบั้นหันแหลกเลย เหล้าเบียร์เนี่ยมันทำขายคนไทยขนาดหนักมันก็ยังไม่พอกินกันต้องสั่งเหล้านอกเข้ามากินกันไม่เบา
<laughs>
เมื่อมันเมาหยำเปกันมันก็ได้เสียกันเป็นรับเป็นสัน
ครับ
เป็นสวิงกิ้งเลย ล
<laughs> แหูมทันสมัย
กสามพ่อแบบในสามก๊กมาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับอาจารย์
ครับ
ลูกสาวได้เสียกับพ่อตัวเองหึงหวงกับแม่มันอย่างไรอย่างอาย
ครับ
สมบัติผลัดกันชมอย่างระมัดระวังกันไม่หวัดไม่ไหว ทรัพย์สินในบ้านถูกลักถูกขโมยกันอย่างเสรีทุกภาคส่วน ว่ากันไม่ได้ทุกคนลักขโมยเหมือนกัน กฎหมายผู้ออกกฎหมายมันก็ออกเพื่อพรรคพวกตนมัน ผู้ใช้กฎหมายมันก็พลิกพลิ้วทำสำนวนให้อ่อนให้แข็งตามใจมัน ตุลาพฤศจิกาธันวามันก็ตีความกันจนเละเทะชี้แม่งตามอารมณ์
<laughs>
ผู้ที่รับจ้างฆ่ามันก็ทำงานกันสนุกมือเลย ฆ่าได้หมดสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ คนมีกระตังก็จ้างฆ่าไม่เว้นไม่ว่าจะเป็นองค์กรอะไร จนในที่สุดไอ้มือสังหารก็ฆ่าผู้ว่าจ้างของมันเองด้วย ชาติไทยมันเจ๊งภายในมานานแล้วนะครับ ที่มันยังเคลื่อนไหวไปได้นั่นนะเพราะแรงเฉื่อยของศีลธรรมที่เคยมีอยู่อย่างบริบูรณ์ เป็นมรดก ที่ผลาญกันอยู่อย่างขมีขมันดันทุรังบันยังปัจจุบันเนี้ย
ครับ
เนี่ยมัน หมดแล้วเจ๊งแล้ว มันรอการเทคโอเวอร์อย่างเดียว ไอ้ตัวเทคโอเวอร์มันกำลังจ้องอยู่ โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แหมขอบคุณครับที่โทรมา
ครับ
ก็หลายความคิดนะครับเนี่ยพี่น้องก็คงจะอยู่กันไม่ไหวแล้วครับ เพราะมันโกงขนาดนี้มันโกงวินาศสันโตผมชอบอย่างเงี้ยไม่อายชั่วไม่กลัวบาปจิตหยาบช้าใจลามกเชิญครับสายต่อไปลุยเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านบรรลุครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านได้เลยครับ
ครับ
พี่โทรจากนครสวรรค์นะครับ
ครับนครสวรรค์ท่านท่วมแล้วใช่ไหมครับ
รัฐบาลนี้ทำไมแย่จังครับเนี่ย
ครับอืม
นครสวรรค์น้ำท่วมยังครับ
เมื่อไหร่มันจะออกไปสักทีวะเมื่อไหร่มันจะออกไปสักทีครับ
ครับ อ่า
โอ้โห ผมก็เกิดมาจะ70 ปีแล้วผมไม่เคยเห็นรัฐบาลอย่างนี้ครับ โอ้โห ช่างมึนจริงๆนะ
ครับ
ครับทำไมจะขับออกไปได้ครับ ให้ไวเลย
ก็ คงเร็วๆนี้ครับ
ครับ
ประชาชนเลยตอนนี้
<laughs>
อยู่ที่ประชาชนเลยครับ
โอ้โหมันแจ๋วจริงๆนะ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยโอ้โห ยอดจริงๆกระล่อนดีจัง
นครสวรรค์น้ำท่วมยังครับ
ยังไม่ท่วมครับไม่ท่วมครับ
อ๋อครับ
ไม่ท่วม แต่น่ากลัวคงจะไม่ท่วมนะครับปีนี้น้ำมันน้อยครับ
อ้าวเหรอครับ
อืม
ครับ
นครสวรรค์น้ำน้อยสุโขทัยเละไปแล้ว
ครับ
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 ครับ เอาละครับแค่นี้ก็แล้วกันครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
เชิญครับ
ครับ
ครับ
ให้ครับ
นครสวรรค์ยังรอดอยู่
ครับ
แต่เดี๋ยวมาแน่
กำลังเคลื่อนที่นะครับกำลังที่เพราะว่าแม่น้ำทั้งสี่สายก็จะมารวมที่นครสวรรค์แล้วก็มาที่เขื่อนเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
กำลังเคลื่อนที่ฮะเดี๋ยวมาแน่ ใช่ครับเขาเรียกตรงนั้นนะปากน้ำโพ
ปากน้ำโพครับ
โอ้โหมาแล้วก็น้ำท่วมแล้วก็แหม่จริงๆนะครับเนี่ย
ครับแต่นี้พี่น้องประชาชนฟังดูเหมือนกับว่ายังมีข้อสงสัยว่า
มันสุดๆ
บางครั้งมีการพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์บ้างอะไรบ้างเนี่ยจริงๆแล้ว เราพูดท่านพูดในแง่ที่ว่าความจริงก็ต้องพูดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าท่านที่ดูรายการเนี่ย
ครับ
แหมท่านติดตามข่าว
ครับ
ท่านใช้วิจารณญาณเอาดูออกเพราะว่าเราก็ต้องบอกไปตรงๆนะครับอย่างแม้กระทั่งอย่างคุณเกียรติอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
เรื่องฟิลิปมอริสถึงแม้จะสนิทกับเราเป็นเพื่อนเราเราก็ต้องพูดไปตรงๆนะครับเพราะว่าเราทำหน้าที่สื่อ
ครับ ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนมีหน้าที่
ครับ
ใช้วิจารณญาณแต่ เราจะไม่ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเด็ดขาด
ครับ
นั่นคือจิตวิญญาณของเราถูกไหมครับไอ้ที่ข้อมูลเป็นเท็จบอกแม่ยิ่งลักษณ์ปราศัยดีแล้วเกิดบุญภาษาอังกฤษดีบุญภาษาไทยดีโอ้ยสุดสวยงามสง่าจะได้รับรางวัลสตรีเหล็กของโลก
ครับ
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ได้รับรางวัลขงจื้อ
คงจื้อนี่อย่าเลยครับคงจื้อนี่
ครับ
นอร์เวย์ก็จะให้ใหม่นะครับ
ครับ
รางวัล No Brain Prize
โอเคครับ
<laughs> จาก Nobel Prize เป็น No Brain Prize นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการพูดถึงความจริงก็จะมีทั้งผิดทั้งถูกแต่ว่าในสิ่งหนึ่งก็คือ
ครับ
ความผิดความถูกก็เพื่อจะให้รวมเฉพาะสิ่งที่ถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะส่วนที่ผิดพลาดมันก็เหมือนกับว่าเวลาทำผิดพลาด แล้วพอพวกเดียวกันก็บอกถูกซะหมดเดี๋ยวท่านก็จะว่าอีกว่าเป็นพวกเดียวกันแล้วไม่ยอมพูดความจริง
ครับ ครับ
ก็จะเสียในสาระที่เป็นจริงถูกไหมครับ
ใช่ครับเราให้ข้อมูลเราเอา สื่อ
ครับ
หนังสือพิมพ์หลายๆอันมาลง
ครับ
ไม่ว่าจะเอาจากไทยรัฐไทยโพสต์โพสต์ทูเดย์เราก็เลือกมาครับเราก็เลือกมาที่ว่า
เดลินิวครับครับ
ความคิดของคนเป็นอย่างนี้
ครับ
คนนี้เป็นอย่างนี้นะครับอย่าง
ครับ
พี่เปลวสีเงินนี่คอลัมน์ท่านน่าสนใจ
ครับ
นะครับท่านก็มีมุมมองที่ดีส่วนคอลัมน์ไทยรัฐ ก็มีคอลัมน์ที่ดี
ครับ
หน้า4หน้า5ไอ้ตรงนั้นนะครับดีมากที่
ครับ
วิจารณ์ว่าอะไรตาอะไรเป็นยังไงนะครับ
ครับ ก็เหมือนที่ท่านได้เคยออกรายการแล้วก็ชื่นชมคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติในการไปยื่นเรื่องขอถอนประกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็จะวิพากษ์บางท่านที่ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องภาษีฟิลิปมอริส
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมดก็คือพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันครับ
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าแยกแยะแล้วถ้าจะรวมกันเนี่ยจะแหนงใจกันในเรื่องพวกนี้ไหมครับ
ไม่แน่นะครับเวลา เหมือนอย่างทหารออกรบนี่ครับก็ไม่ใช่ว่ารักกันทุกคน
ครับ
ก็ดูหนังสงครามเนี่ยไม่ถูกกันจะตายก็ยังไปยังก็ไปรบด้วยกันได้ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราก็ต้องให้ ทั้งสองแง่กับพี่น้องประชาชน ได้
ทราบความจริงครับ
ทราบไว้ นะครับ
และที่เหลืออยู่ที่ท่านในการตัดสินใจ
ครับ
ถ้าจะต้องมีการนัดหมายนะวันนี้ท่านคิดว่า เหตุการณ์ที่ว่าจะถึงจุดเดือดและมีการนัดหมายกันท่านว่าจะเริ่มต้นยังไงครับ
ผมว่าคงเริ่มต้นจากพี่น้องประชาชนเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็รวมกันผมว่าน้ำท่วมคราวนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลโคตรโกหก
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็แบบที่ท่านเมื่อกี้ว่าตอแหลเลยอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้เราทนไม่ได้ 350,000 ล้าน ไม่มีตัวออกมาเลยว่าตรงไหนอะไรอย่างไรแล้วตอนไปของงบประมาณก็ไปขู่ศาล
ครับ
รัฐธรรมนูญขู่สภาที่เป็นคนของเขาเองส่วนใหญ่เพื่อว่าจะต้องให้อนุมัติมาแล้วไม่ใช่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช้เงินนะครับ ไม่ใช้ ทำให้เกิดประโยชน์คือเงินนะใช้แต่ไม่เกิดสิ่งที่เงินนั้นไปสร้างมาตรงไหนล่ะครับถามได้เลือกตรงไหนล่ะ
ครับ ครับ
ตรงไหนล่ะที่บอกกันน้ำได้ไหนล่ะที่เตือนภัยไหนล่ะที่ป้องกัน ฝนหาเดียวเรียบร้อยเลย
ครับ
ครับ
นั่นที่ท่านอาจารย์ปราโมทไม้กลัดได้ให้คำเตือนไว้ ก่อนหน้านี้ตลอดระยะเวลาที่มีน้ำท่วม ก็แสดงว่าผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งได้บอกทั้งได้กล่าวในที่สุดไม่ได้ทำตามนั้นก็เกิดปัญหาจริงๆมีปัญหาว่ารัฐบาลปัจจุบัน ได้งบไปแล้วไม่ได้ดำเนินการตามที่ได้รับปากกับประชาชน
ใช่ครับ
และถึงวันนี้ประชาชนก็จำเป็นต้องตัดสินใจใช่ไหม
ใช่ครับถ้าผมว่าประชาชนตัดสินใจไปแล้ว
ครับ
และดูคุณปราโมทไม้กลัดเข้ามาให้ข้อคิด
ครับ
อีตาปลอดไปด่าเขาอีกดีแต่พูดโอ้โหไอ้ปลอดนี่มันสุดๆผมสงสัยว่าเมื่อตายไปแล้วมันจะตกนรกขุมไหนเนี่ย
ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคำตอบวันนี้อยู่ที่พี่น้องประชาชนและก็ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็คือรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีนะครับกับนายพลคนกล้า
ครับ
ท่านจะพกพาหัวใจใดๆไว้กับตัวเองก็ตามแต่ความท้อต้องไม่มีในหัวใจของนักสู้
ถูกต้องครับไม่ท้อไม่ถอย
ครับ
ถึงน้อยก็สู้
ครับ
รู้ว่าแพ้ก็สู้
ครับ
กูนักสู้โวยจำได้ไหม
ครับ ครับ
<laughs> เราสู้กันมานานครับ
ครับอันนี้คือคำฝากไปที่พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมได้เลิกมือนานและทีมงานช่อง 13 สยามไทยและนายพลคนกล้าต้องลาไปก่อนนะครับท่านที่สอบถามอยากจะฟังเรื่องวันนี้ดวงดาวเคลื่อนที่ไปถึงไหนแล้วนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับทุกโอกาสที่ท่านมีท่านก็จะให้สัญญาณกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของความจริง วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ